24110 นะครับ ชานชาลาที่ 4 จะมีหัวรถจักรเปล่าวิ่งผ่านนะครับ มองไกลๆนี่คือหัวรถจักร GEK นะใครไม่รู้จักนี่ ถ้าเป็นคนที่ชอบดูรถไฟนะฮะน่าจะรู้จักนะครับ คนที่ไม่รู้จักก็คือคนที่เขาไม่ได้ชอบรถไฟนั่นแหละ ต่างคนต่างชอบ มาแล้วครับ
ขบวนรถธรรมดาที่233รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โดยนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 3 นะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางบางซื่อดอนเมืองรังสิตเชียงรากน้อย บางปะอินอยุธยาชุมทางบ้านภาชีหนองกรวยหนองแซงหนองสีดาบ้านป้อมแป๊กสระบุรีหนองบัวชุมทางแก่งคอยบางกระเบา
หัวรถจักร GEK 4050 ครับ คันสุดท้ายของรุ่น
หนองน้ำขุ่นสีคิ้วก้มสะอาดสูงเนิน กุดจิกโคกกรวดภูเขาลาดนครราชสีมาชุมทางถนนจิระท่าช้างหนองมโนรม จากตลาดบ้านหินโคนหินดาดห้วยแถลง สารได้ในชานชาลาที่3นะครับขบวนรถธรรมดาที่233จะเข้าเทียบในชานชาลาที่3ครับ
ช่วงนี้บางซื่อนะฮะคึกคัก ขบวนรถที่กำลังจะเข้าก็คือขบวนธรรมดา 233 กรุงเทพสุรินทร์นะครับ เห็นแสงไฟจากหน้ารถมาแต่ไกลนะครับ ช่วงสะพานดำส่วน GEK 4050 ก็ค่อยๆ ผ่านไปนะครับ โน่นนะมาแล้ว เป็นขบวนรถธรรมดา 233 กำลังโผล่มาครับ
ร้านไหน หนัก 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 โอ้ย
ครับ เลยครับ ตรง ตรงเลย ตรงเลย รถมาเข้าทางนี้ นะครับ ขบวน 233
โปรดทราบ ยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่ 3 ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่ 3 ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
อัลสตอม 4107
ขณะนี้กำลังมีขบวนรถธรรมดาที่ 233 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีสุรินทร์ ขณะขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่ 3 ครับ กรุงเทพปลายทางสถานีสุรินทร์ เข้าเทียบชานชาลาที่ 3 ครับ
ไม่ต้องวิ่งครับ รถจอด
โปรดทราบ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 233 เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืม เพราะอาจเกิดการสูญหายได้นะครับ Attention please, attention please, the train stop on platform 3. The train number 233 233 from Bangkok go to Surin.
ก็ชมบรรยากาศนะครับ
ไปไหนนะ ไปได้ ขึ้นรถเลย เราไปซื้อตั๋วข้างบนเอา สระบุรี สระบุรี
วิ่งมาไปสระบุรีนะฮะ รีบขึ้นเลย รีบขึ้นเลย เพิ่งมานะครับ เกือบไม่ทัน ผู้โดยสารตอนนี้ขึ้นเกือบจะหมดแล้วครับ เหลือประปราย วิ่ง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 นะฮะ
โปรดทราบ ท่านที่มารอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาที่ 212 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ รอรับญาติมิตรของท่านได้ในชานชาลาที่ 4 ครับ รอรับญาติมิตรของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาที่ 212 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ รอรับญาติมิตรของท่านได้ที่ชานชาลาที่ 4 ครับ
รถพร้อมออกแล้วนะครับ
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่ 4 ข้ามไปมาในชานชาลาที่ 4ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ขณะนี้ได้เวลาที่ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ 233 ในชานชาลาที่ 3 ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อทันทีครับ
ชานชาลาที่ 4
ท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงขณะขบวนรถที่ออกจากชานชาลา
เป็นรถเดินทาง มาจากตะพานหินนะครับ
ข้ามราง จะได้รับอันตรายได้ครับ ออกจากสถานีบางซื่อแล้วหยุดจอดรับส่งท่านผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
นั่นแหละเข้าชานชาลาที่4นะครับรถที่กำลังสวนมา ส่วนขบวน233นั้นออกเดินทางแล้วครับ นี่บรรยากาศเดินทางช่วงใกล้สงกรานต์นะครับวันที่6เมษายน 2566
โปรดทราบยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่ 4 ข้ามไปมาในชานชาลาที่ 4ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
อัลสตอม 4110 นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ตอนที่ท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมารวมถึงใต้ม้านั่งขับรถครบถ้วนถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 4 ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 212 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพครับ สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะเดินทางไปสถานีสามเสนสถานีกรุงเทพตรวจสอบในการโดยสารที่เรียบร้อยแล้วขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่ 4 ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 212 รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
สับเปลี่ยนหัวรถจักรนะครับ เป็น GEK 4050 น่าจะมาสับเปลี่ยน แล้วก็ถอดหัวรถจากอัลสตอมออกไป 4110 ก็จะออกไป
ในชุมทางบางซื่อครับ ท่านที่ลงมาทำธุระด้านล่างกรุณาขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ
อัลสตอมวิ่งกลับนะครับ ผ่านชานชาลาที่ 3ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นรถจาก GEK 4050
โปรดระมัดระวังอันตรายในชานชาลาที่3นะครับ จะมีหัวรถจักรวิ่งผ่านในชานชาลาที่3เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3นะครับโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ
ประกาศประกาศ คุณหญิงครับ คุณหญิง ขณะนี้มีคนรอพบอยู่ที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์กลางสถานีครับ
คุณหญิงนะครับคุณหญิง
ประกาศประกาศ คุณหญิง ถ้าอยู่บริเวณสถานี ขณะนี้มีญาติรอพบอยู่ที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์ครับ โปรดทราบยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่3ข้ามไปมาในชานชาลาที่3ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ขณะนี้กำลังมีขบวนรถวิ่งผ่านในชานชาลาที่3นะครับข้ามไปมาในชานชาลาที่3ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่3ข้ามไปมาในชานชาลาที่3ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู GEK 4050 นะครับ กลับเข้ามาทำขบวน 212
โอ้ยร้อน ครับ เรามาต่อกันที่คุณปู่นะ4050นะครับทำ ขบวน211รับหน้าที่ทำ211จากกรุงเทพนะ ก็เลยเปลี่ยนจากบางซื่อไปเลยนะ อะไร เรียบร้อยโรงเรียนจีน
โอ้เบามากครับ โอ้โห
ไปเลยไปเลย
พ่วงได้เบาจริงๆ
ปู่ยังแรงอยู่ คุณปู่ยังแรงอยู่ ปู่ยังแรงอยู่ เดี๋ยวรอออกนะ ออกเลย น่าจะออกเลย ไปยืนคารางทำไมตรงนั้น ยืนคุยอะไรกันอยู่ตรงนั้น สงสัยไม่มีที่คุยแล้วนะ ไปยืนคุยกันบนรางรถไฟนะ รถไฟก็จะวิ่งแล้วนะ ไม่มีที่คุยกันหรือไง
เตรียมพร้อมนะครับ GK 4050 ก็ออกเดินทางไปแล้วนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานครับ
ปลายทางสถานีต่อไป